นี้มาดูวิธีการแกะกระเทียมกันนะคะ ไม่ใช่แกะคือปอกเปลือกนะคะ แกะสลัก <laughs> เราก็ปอกเปลือกกันก่อนนะคะ อันนี้คือกระเทียมจีนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นกระเทียมไทยกลีบมันจะเล็กแล้วก็แกะยาก แต่ถามว่าแกะได้ไหมก็แกะได้นะคะ กระเทียมไทยนะ ก็แกะได้เหมือนกัน ก็ต้องเลือกแบบกลีบใหญ่ๆหน่อย อันนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เราจะใช้อยู่ วิธีการแกะก็คือ เราจะทำวงกลมก่อน ก็คือฉลุเหมือนฉลุอะเนาะ เข้าไปให้มันเป็นวงกลมเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำกลีบไปทีหลัง ก็ทำเป็นวงกลมไป ตั้งมีดนะคะ ทำเป็นวงกลม เสร็จแล้วก็เอียงมีด ค่อยๆเอาเนื้อออก เนื้อของกระเทียมนะคะ ออก อันนี้เราก็จะเอียงมีดนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาเนื้อมันออกนะ เราจะได้เห็นว่าเราจะทำกลีบตรงไหนนะคะ นี่เราจะแกะเป็นกุหลาบนะคะ แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่ความชอบด้วยว่าจะให้แบบกลีบมันลึกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สไตล์ของที่ทำอยู่ กลีบจะไม่ได้ลึกมาก จะมีบางท่านที่ทำกลีบลึก อันนั้นลองไปดูนะคะ ลองไปหาดู ใน YouTube ก็มีใน TikTok ก็น่าจะมีนะคะ แล้วก็พยายามทำให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะพอใจ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอใจละ เราก็จะทำกลีบกันต่อนะคะ เริ่มจากมุมไหนก็ได้ค่ะ มันเป็นวงกลมเหมือนกันหมด เอาที่เราถนัด กลีบในที่นี้ก็คือเราจะทำ ใช้คำว่าอะไรดี ทำให้มันเป็นรูปโค้งนะคะ ก็คือเจาะให้มันเป็นโค้งมา โค้งแบบนี้นะคะ ก็เอามีดเจาะ เป็นรูปโค้งคล้ายๆกลีบ และอีกมีดนึงก็ตั้งฉากเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะเอาเนื้อมันออกนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะแต่งก่อนที่เราจะทำกลีบใหม่นะคะ เราก็เริ่มกลีบใหม่เนี่ย ก็คือซ้อนเข้าไปประมาณ1ใน3ของกลีบเดิมนะคะ ก็เจาะเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ตั้งมีด แล้วก็เอียงมีด ก็เอาเนื้อมันออกนะคะ แล้วก็เราก็แต่ง ให้กลีบมันโค้งเท่าที่จะโค้งได้สวยๆนะคะ ถ้าไม่แต่งกลีบมันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยค่ะ เนื่องจากมันเป็นงานชิ้นเล็กนะคะ เราจะทำไม่จำนวนชิ้นไม่มาก จำนวนกลีบไม่ละเอียดมากนะคะ ก็น่าจะประมาณได้สัก5กลีบเนี่ยค่ะ เราก็แต่ง ทุกครั้งที่จะทำก็จะแต่ง ให้มันเป็นโค้งๆก่อนนะคะ แล้วก็ ทำกลีบต่อไป ก็ตัด แล้วก็ มีดแกะสลักถ้าซื้อมาใหม่มันจะคมนิดนึงก็ให้ระวังมือนะคะ แต่ว่าท่านที่แกะเป็นอยู่แล้ว ก็จะทราบว่าต้องทำยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำ กลีบมันจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วเรื่องของมันนะคะ ไม่ต้องไปเครียด ตอนนี้มันยังไม่เสร็จมันก็จะดู ไม่ออกนะคะ แล้วตรงกลางเราก็ทำเหมือนเป็นเกสรใช่ไหมคะ เนี่ยก็ทำให้มันดูเป็นสามเหลี่ยม คนอื่นเขาก็ต้องทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ให้มันดูเป็นเกสรตรงกลางนะ ก็จะได้ละนะคะ นี่ด้านใน ทีนี้ด้านนอกทำยังไงนะคะ เราก็จะแต่งขอบที่เราทำวงกลมตอนแรกก่อน แต่งให้มันแบบ ให้มันเรียบนะคะ เราก็จะแต่ง ก็เจาะไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเรียกว่าเจาะเหรอ เรียกว่าเฉือน อันนี้เรามา แบ่งปันความรู้นะคะ อย่าว่ามาสอนเลย เพราะว่าคน ที่ทำเป็นมีเยอะมากจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนทำได้เอาไปไว้ที่โต๊ะอาหารตัวเองนะคะ หลังจากที่มีคน เข้ามาดูคลิปพริกน้ำปลาแกะกระเทียมแกะสลักกันเยอะมาก แล้วก็ขอดู ว่าทำวิธีแกะยังไงนะคะ เราก็หาช่องที่ จะเริ่มกลีบใหม่ เริ่มกลีบใหม่ด้านนอกก็คือ ไปซ้อนนะคะ ไปซ้อนกับกลีบเดิมที่มีอยู่เนี่ย กลีบใดกลีบหนึ่ง 1 ใน 3 นี่ก็จะเริ่มจากกลีบนี้นะคะ 1 ใน 3 แล้วก็ เฉียงมีดเข้าไปค่ะ แล้วก็ตั้งเฉียงเข้าไปนี่คือเฉียงเจาะนะ แล้วก็ตั้งมีด ไม่ให้ เวลาเจาะไม่ให้กลีบมันนะคะ เกินมันอยู่ข้างนอกนะ ให้มันอยู่ข้างใน ไม่อย่างนั้น กลีบมันจะไม่บางนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอียงมีดอีก เพื่อที่จะเอา กลีบนี้ออกนะคะ ให้มันเห็นกลีบ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้ามันเรียบอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องแต่งก็ได้ แล้วก็ เหลื่อมเข้าไปทุกครั้งที่ทำกลีบใหม่ แล้วก็เหลื่อมเข้าไป แล้วก็ ทำเป็นโค้งให้มันเป็นรูปกลีบดอกไม้อะค่ะ เอียงเข้าไปก็ให้มันกลีบใหญ่กว่าข้างใน แล้วก็เอียงมีดนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตั้งมีด แล้วก็ นอนมีดนะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะเสร็จ จนกว่าเราจะ พอใจนะ มันก็จะเริ่มเป็นดอกมาเรื่อยๆนะคะ อันไหนมันเริ่มไม่มีพื้นที่ ทำกลีบมันน่าจะซ้อนกันเกินไป แล้วก็ ตัดออกนิดหน่อย แล้วก็เฉือนแต่งมันก่อนที่เราจะทำกลีบใหม่นะคะ แล้วก็ซ้อน กลีบทับเหลื่อมเข้าไป ไม่ให้เกินจากขอบด้านนอกนี้นะคะ ให้มันเวลา แกะต้องอยู่ข้างในอะค่ะ ไม่งั้นกลีบมันจะไม่บางเนาะ ก็คือตั้งมีด แล้วก็อันนี้ก็เอียงมีดมานะคะ แล้วก็เอาออก นะคะ อันนี้อันไหนมันจะดูแบบ ทำให้กลีบเราไม่สวยอะไรเงี้ย เราก็มาแต่งก่อน แต่งก่อนที่เราจะ ทำกลีบใหม่เงี้ยค่ะ แล้วก็ ค่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่า มีดมันคม แต่อันนี้เป็นมีดเก่าแล้ว ตั้งมีดแล้วก็นอนมีดไปอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เอาอีกกลีบหนึ่งเนาะ ขออีกกลีบหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ออก ก็ซ้อนมาค่ะ นี่มันจะแหว่งๆหน่อย นี่จะทำให้มันเป็นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เฉือน ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดอกกุหลาบของเรา แล้วนี่เราก็จะแต่งโดยการที่เอาด้านนอกเนี่ยออก ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ก็แค่เฉือนออก จะใช้มีดเฉือนหรือจะใช้มีดแกะสลักนี้ก็ได้นะคะ ใช้มีดทั่วไปก็ได้ มีดแกะสลักเรา ง่ายกว่าเพราะว่างานมันชิ้นเล็ก แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการตัดแต่งไปเลย แล้วก็แต่งตามขอบข้างบนที่มีกลีบอยู่ก่อนนะคะ หรืออันไหนไม่ใช่กลีบเราตัดออก ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ ข้างใต้เราก็ ตัดค่ะ อย่าตัดโดนกลีบมันนะคะ ใครที่ชอบกินกระเทียมก็จะกินได้นะ ถ้าไม่ชอบกินมันจะถือว่ามันชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะคะ ก็เอาไว้สำหรับแต่ง ในจานที่ใช้กระเทียมเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน นอกจากพริกน้ำปลาก็มีอย่างอื่นอีกนะคะ เรียบร้อยนะคะ วิธีการแกะกระเทียม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ